แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดการ์ดเอ่อ เอ่อการ์ดไอที่มันแลกเชลเออเอาง่ายๆ ไอ้ค่าปี เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับปี top สามสิบ ปีศูนย์หก ยู ซี แอล แล้วก็สองพันสิบ ดับเบิลยู ซี นะครับผม อ่ะ โอเควันจับดีกว่า อืมเปิดการ์ดล่อก่อนแล้วกัน ล่อก่อนล่อก่อน อืม สองถึงห้า เปิดได้หมดเลยล่อเป็นการล่อ อืม ตำนานการ์ดตำนานจริงๆไม่ไม่มีใครเลย อ่ะโซเครติส แม่งแสงไม่มีสักใบเลยเนาะ จริง แสงไม่มีสักใบ แต่นี่ได้เดลอสซี่กับซี กับบี ก็เริ่มจาก การ์ด อ่าชิบหายแล้วครับ คุณผู้ชมครับ ชิบหายแล้วครับ ได้หกสามโพดอสกี้ ผมเฟลผมพลาดไปอย่างหนึ่งครับคือผมกดมาร้อยหนึ่งเต็มเต็ม ซึ่งกูลืมกดแยกชิบหายแล้วสงสัยกูต้องไปเติมใหม่ เฮ้ยเฮ้ยกูอีกแล้ว โอเครับบี้ฟอลเลอร์ ฟอลเลอร์ สิบสาม เอ็ม โอ้แสงมีมีแสงทองฮะ ไอ้มันลมราคาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำแยกให้ครับไม่ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวตัดมาแล้วเดี๋ยวไปเติมอีกรอบนึงดีกว่าขอนับขอนับก่อนที่ได้ ฟาวเลอร์ สิบ เอ็ม โอ้คนเปิดได้เชี่ยบานเลย โพดอสกี้หก แม่ สิบ เอ็ม สิบ เอ็ม ได้ยี่สิบ เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม เมื่อกี้ได้ใครวะอีย่าจำได้ สี่ สี่ ไม่ไม่เกี่ยว สี่ ห้า นี่เป็นเซเลย ได้ยี่สิบล้านกับอีกห้าแสนอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวตัดแป๊บนึง เดี๋ยวมา โอเคก็กลับมาแล้วครับไปเติมมาเรียบร้อยแล้ว หลังจากเมื่อกี้เฟล แม่งแลกร้อยหนึ่งอีกเฉยเลย เฟลฮะโอเค เริ่มจาก top สามสิบเลยดีกว่า top สามสิบ เนาะหลุยส์ซัวเรส สมัยอาจากอัมสเตอร์ดัม หวังศูนย์หกครับหวังคาร์ลอสมากเลยอยากได้คาร์ลอสนะฮะ โรเบโตคาร์ลอสอ่ะ เดี๋ยวให้เมาส์หายก่อนแล้วกัน แล้วค่อยเปิดมั้ง หนึ่ง สอง สาม โอ้แฟรงค์แลมพาร์ด เออก็โอเคฮะเดี๋ยวไปดูก่อนไอ้ผมขายแต่ ผมขายแต่เมื่อกี้แล้วแม่งยังไม่ออกสักทีเออไอไอเมื่อกี้อะฮะเออ เออเออบวกสามทั้งคู่เลย ฟาวเลอร์กับ โพดอสกี้นะฮะ ขายแม่งไม่ออกสักที เพราะมันเยอะเกินฮะมันเยอะมากกว่าสามร้อยตัวเออ ดูแฟรงค์แลมพาร์ดบวกสาม ขายอยู่สิบสี่ตัว หลุยส์ซัวเรส ร้อยหนึ่งตัว แม่โจ้เดี๋ยวค่อยขายได้โอเค ก็ รวมตัวแป๊บหนึ่งสิบสาม สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เอ้ยสรุปได้ประมาณรวมๆก็สี่สิบเอ็ม นะโอเคไม่เป็นไรของฟรีก็เงี้ยฮะ ก็ ไม่แน่อาทิตย์หน้ามันอาจจะ เอาแพ็คแรกเชลใหม่ก็ได้ดูแล้วแม่งออกโคตรบ่อยอะเออ ไอกิจกรรมแลกเชลเนี่ยเดือนแม่งทั้งเดือนแม่งจะแลกเชลอีกแล้ว โอเค ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอบพระคุณที่รับชมนะสวัสดีครับผม